พูดถึงปลาร้านะครับ อืม ก็ผมก็นึกถึงยำมะม่วงเลยทันที <laughs> เพราะว่ายำมะม่วงบ้านผมใส่ปลาแดกใส่ปลาร้าด้วยนะครับ อืม แม่กลิ่นเปรี้ยวกลิ่นส้มออกมาแล้ว ไม่กอด โอเคครับ วัตถุดิบของเรานะครับ ขาดไม่ได้ในเมนูนี้ก็คือมะม่วง <laughs> ถ้าไม่มีมะม่วงแล้วมันจะเป็นยำมะม่วงได้ยังไงครับ แล้วก็สับก็ซอยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้เครื่องขูดเอาก็ได้ น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลา อันนั้นก็พริกป่น ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ น้ำปลาร้านะครับ จะแซ่บจะนัวก็ขึ้นอยู่กับปลาร้านี่แหละ แล้วก็หอมแดงนะครับ ซอย แล้วก็ถั่วคั่ว วิธีทำก็ยากลำบากมากนะครับ อืม เราไปลงมือทำกันดีกว่า เย่เริ่มด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่ลงไปในถ้วยคน อืม ต่อด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกของเรา ใส่ลงไป ตามไปด้วยพริกป่น ใส่เยอะเผ็ดเยอะใส่น้อยเผ็ดน้อยนะครับ อืม อันนี้ไม่บอกนะครับว่าคืออะไร <laughs> โอเค แล้วก็บี้ให้มันเข้ากันนะครับ อืม ขนาดยังไม่ใส่มะม่วงนะเนี่ย น้ำลายสอกันเลยทีเดียว my god คนเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำตาลมันละลาย เหนียง เหนียงมันเข้าไป ยองบางมันเข้าไป <laughs> โอเค อืม ดีแฮะงวดนี้ไม่เข็ดแข้วนะครับ ถ้าปกตินี่ ถ้าใช้ทัพพีเหล็กนี่อาจจะเกิดอาการเข็ดแข้วได้นะครับ <laughs> ตามมาด้วย มะม่วงซอยของเรานะครับ ใส่ลงไปเลย อย่างนั้นแหละ แล้วก็หอมแดงซอย ตามด้วยบักถั่วนะครับ ถั่วคั่ว เสร็จแล้วก็คุยรวย <laughs> เสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับ นี่เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่ามันยาก <laughs> กลืนน้ำลายไปด้วยอัดไปด้วยนะครับ พอเข้ากันแล้วแล้วก็ตักใส่จาน แล้วเราก็จะมาชิมกันนะครับ เย้โอเคครับก็ทำเสร็จแล้วก็ได้เวลากินนะครับ ดูสิน้ำลายไหลเลย <laughs> นี่หอม โอ้ my god นี่นะครับ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆถั่วเยอะๆ อร่อย หอมแดงก็อร่อย ส้ม <laughs> เปรี้ยวนะครับ ไปหาซื้อมะม่วงด่วน <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก ขอบคุณมะม่วงด้วย <laughs> แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เย้
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.